สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ ดวงความรักคลิปนี้นะคะ เป็นของชาวธาตุดินค่ะ ได้แก่ราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ มาดูกันว่าช่วงวันที่ 1-15 กันยายนความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นต้องขอ Happy Birthday ให้กับคนราศีกันย์ก่อนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้สมหวังความรักทุกคนเลย คนโสดก็ขอให้เจอคนดีๆ คนที่ใช่เนื้อคู่สักทีเนาะ คนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน ก็ขอให้ได้พัฒนาสมหวังลงเอยชัดเจน มีแต่ความสุขเนาะ ใครที่มีคู่แล้วก็ขอให้ความรักชื่นมื่นเนาะ รักกันดูดดื่ม ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีแต่ครอบครัวอบอุ่นสุขสันต์แบบนี้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ค่ะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย คุณเช็ควันที่เกิดของคุณได้ที่ใต้คลิปค่ะ ว่าคุณอยู่ในราศีพฤษภกันย์มกรหรือเปล่า ถ้าใช่คลิปนี้คุณดูได้เลย แต่ถ้าไม่ตรงแปลว่าที่คุณทราบมาเป็นแบบไทยเนาะ ลองยึดแบบสากลตามช่องของเปิ้ลดูก่อนนะว่าตรงหรือเปล่า ถ้าตรงก็ยึดแบบสากล ถ้าฟังแล้วยังรู้สึกแหม่งๆยังไม่ตรง คุณจะลองดูแบบไทย ก็สามารถทำได้เนื่องจากคลิปแบบนี้ค่ะทำให้คนหมู่มากเนาะ พลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ได้ไม่ต้อง take serious นะคะ กับอีกแบบนึงค่ะ คือถ้าคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆเนาะ แนะนำให้หาลัคนาค่ะ เวลาเปิ้ลแนะนำเนี่ยจะแนะนำให้ดูลัคนากับราศีเกิดประกอบกันนะ มันก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะคะ ไพ่ที่เราจะใช้มี4สำรับค่ะ ไพ่ทาโร่นะ ไพ่ Character Motion Card เป็นไพ่ของเปิ้ลเองนะ มาดูอารมณ์ความรู้สึกกัน แล้วก็ไพ่คู่บุญ แล้วก็ไพ่ Romance Angel ค่ะ อย่าช้าเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ คนธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มกรนะ พลังงานช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่คู่บุญอยากจะบอกว่าอะไรบ้าง มา ความสัมพันธ์ของคนธาตุดินเป็นยังไงบ้างคะ ไหนมาดูหน่อยสิ ผู้หญิงดูช่วงนี้คุณอาจจะมีความเป๊ะ ความเด็ดขาด ความน่ากลัว ก็เป็นไปได้ อยู่ที่ว่าคุณเป็นเพศไหนเนาะ ถ้าคุณเป็น feminine นะ เราดูที่ energy เนาะ ถ้าพลังงานของคุณเป็น feminine เนาะ คุณก็จะมีความดุ ความอะไรเงี้ย เราลองดูตัวเองเนาะว่าเราแบบ เราเกรี้ยวกราด เราดุอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ทำให้คนไม่กล้าเข้าหา ถ้าเป็นคนโสดคุณอาจจะดูตึงจนเกินไป ทำให้แบบเฮ้ย ไม่มีใครกล้าเข้ามาหาคุณ ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นแฟนเนี่ย แฟนก็อาจจะกลัวๆคุณก็ได้ เกรงใจ รู้สึกว่าคุณแบบน่ากลัวแบบนี้ก็ได้ ถ้าโสดอ่ะ คุณดูดุก็พอ ไม่พอนะ ก็อาจจะหมายถึงคนรอบตัวคุณอาจจะแบบมีความดุก็ได้ อาจจะเป็นคุณแม่ เจ้านาย พี่สาว น้าเน้อ อะไรเงี้ย ได้หมดเลยเนาะ ที่มีอิทธิพลในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะ ในกรณีที่คุณเป็น masculine ค่ะ คุณอาจจะเกรงใจคนคนนี้ก็ได้นะ คุณไปเจอคนที่เขาดูมีความแบบ ดูตึงจังเลย ดูเคร่งครัด เคร่งเครียด เคร่งขรึม แล้วคุณก็มีความกลัวหรือเกรงใจ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าไพ่ใบนี้เนอะผู้หญิงดุเนี่ยจะเข้ากับแต่ละสถานการณ์ยังไงบ้างอะก็พอความดุลงมานิดนึงนะ ต่อมาเรามาดู ไพ่ Character Emotion Card ค่ะว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะคนธาตุดินค่ะมาธาตุดินค่ะ 1-15 กันยายนนะ energy ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง พูดมาก หัวโบราณอาจจะมีความเป๊ะเนาะมีแผลใจ ทำงานเก่ง สายชิลโอเค มันก็หมายความว่าคุณน่าจะแบบเป็นจังหวะในการทำงานเยอะเนาะมันคิดว่าถ้าใครโสดอะจังหวะช่วงนี้คุณอาจจะเหมือนไปโฟกัสในเรื่องการงานซะมากกว่าแล้วก็เหมือนสนใจต้องติดต่อพูดคุยอะไรกับใครเยอะเนาะแต่ว่าในเรื่องความรักอะมันอาจจะทำให้คุณพักไว้ก่อนเพราะว่าอาจจะเคยผิดหวังเสียใจมีแผลใจอะไรมามันเหมือนคุณไม่ได้อยากเร่งรีบในความสัมพันธ์ละมันมีคำว่าสายชิลขึ้นมาเปิ้ลคิดว่าในเรื่องการงานคุณน่าจะเป๊ะปังนะเพราะว่ามีผู้หญิงดุขึ้นมาด้วยในขณะที่ในเรื่องความรักคุณอาจจะพักก่อนไม่ไหวแล้วไม่อยากมีปัญหาไม่อยากมีแผลใจกลัวเจ็บอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นความรักที่คุณค่อนข้างจะมีความเป็นหัวโบราณเนอะแปลว่าเราก็จะไม่รักแบบเด็กๆไม่รักแบบมาเร็วไปเร็วอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะใช้เวลามีความจริงจังจริงใจในความสัมพันธ์เยอะอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ด้วยความเป็นคนธาตุดินด้วยเปิ้ลก็คิดว่าคุณน่าจะจริงจังกับความรักเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเพิ่งผิดหวังมาคุณก็น่าจะยังไม่พร้อมก็น่าจะไว้ก่อนเนาะเอาเวลาไปโฟกัสที่งานก่อนช่วงนี้ทำงานเก่งต้องดีลกับคนเยอะเปิ้ลคิดว่าเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องการงานนะแต่ถ้าเกิดว่าโอเคเราก็ผ่านแผลใจมานานแล้วเราไม่ได้มีปัญหาในช่วงนี้คุณก็อาจจะไปเรื่อยๆค่ะอาจจะยังไม่ได้เจอคนถูกใจซะทีเดียวคุณเอาเวลาไปโฟกัสที่งานก่อนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่โดยรวมก็คิดว่า energy โอเคยกเว้นแค่ว่าเราลองดูตัวเองซิว่าเราแบบตึงเกินไปดุเกินไปไหมแต่ถ้าไม่ก็โอเคเปิ้ลคิดว่าการงานคุณจะปังปุริเย่เลยทีเดียวนะอ่ะเรามาเริ่มต้นกันที่ไพ่ทาโร่ค่ะไพ่ทาโร่คนโสดนะคนโสดนี่คือจะโสดสนิทเลยก็ได้หรือโสดแบบคุยคุยกิ๊กกิ๊กกักกันอยู่ก็ได้นะมาดูกันค่ะคนธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มกรคนโสดค่ะความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างในช่วงวันที่ 1-15 กันยายน มาค่ะโสดธาตุดินนะมา3เหรียญพูดเยอะจริงด้วยอัศวินดาบค่ะ8ถ้วย10ถ้วย6ดาบแล้วก็ The Sun ว้าวประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมีเสน่ห์ในเรื่องหน้าที่การงานเยอะจริงๆใครที่ทำงานที่ต้องติดต่อประชาสัมพันธ์เนาะเมื่อกี้ Character Emotion Card ออกมาว่าพูดมากเนาะแล้วก็ทำงานเก่งแปลว่าใครที่ทำงานสายงานที่เกี่ยวกับคำพูดคำเจรจาขายของเป็นเซลล์ได้หมดเลยนะป้าคิดว่าคุณโดดเด่นมากแล้วก็มีคนเชื่อถือแล้วก็เหมือนการงานการเงินค่อนข้างจะปังเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครโสดอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากจะมีความรักเนี่ยหันหลังให้ความรักแบบเนี้ย พยายาม move on อยู่หรือว่ากำลังทำอะไรเนี่ยหันเหไปหาการเงินการงานเลยค่ะเปิ้ลคิดว่าจังหวะนี้มันดีมากในเมื่อความรักมันยังดูไม่ค่อยพอดีเนาะเราเอาเวลาไปโฟกัสที่งานที่เงินก่อนก็ดีแล้วก็เป็นเรื่องของครอบครัวค่ะ10ถ้วยขึ้นมาเปิ้ลมองว่าความรักในเชิงแบบว่าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงอ่ะดีนะคุณก็จะแบบคือเหมือนอย่างที่บอกว่าชิลคือคุณไม่ได้รีบร้อนจะมีความสัมพันธ์เนื่องจาก1ผิดหวังมา2ก็คือถ้าไม่เจอคนที่ใช่ยังไม่โอเคไม่เป็นไรเราเอาเวลาไปโฟกัสที่งานที่เงินแล้วก็ครอบครัวของเราเนี่ย6ดาบก็เป็นไพ่สายชิลค่ะคือไปเรื่อยๆคุณอาจจะอยู่ในช่วง move on หรือว่ายังไม่พร้อมมีความรักก็ได้โดยรวมเนี่ยเปิ้ลคิดว่า energy เนี่ย ค่อนข้างจะมีเสน่ห์แล้วก็โดดเด่นในเรื่องการงานการเงินมากเลยอาจจะแบบไปแก้ปัญหาเดินทางทำงานห่างเหินกับความรักเพราะว่ามัวแต่ไปสนใจเรื่องเงินก่อนก็เป็นไปได้แต่เสน่ห์แบบนี้ก็ต้องบอกสำหรับคนที่โฟกัสนะเมื่อกี้เราพูดถึงคนที่ตอนนี้ยังไม่พร้อมยังชิลๆหาไปเรื่อยๆก่อนยังไม่ได้แบบว่าโหยหาขนาดนั้นคุณจะทำงานหาเงินไปโฟกัสเรื่องนี้มันจะดีมากนะแต่ถ้าเกิดใครบอกไม่ค่ะไม่ได้แบบชิลขนาดนั้นอยากจะมีแล้วเหงาแล้วอยากเจออะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากๆเลยนะอาจจะมีเพื่อนฝูงแนะนำเจอจากหน้าที่การงานแล้วก็จะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นทางไกลหรือเป็นคนเก่าๆกลับมาก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่อย่าตึงจนเกินไปเพราะว่ารู้สึกว่าบางทีพอมันเป็นคนเก่าๆหรืออะไรอย่างงี้เนาะผู้หญิงดุเนี่ยมันอาจจะหมายความว่าเขาอาจจะไม่กล้าเข้ามาก็ได้เพราะว่าด้วยความมีเสน่ห์ด้วยความทำงานเก่งด้วยความแบบว่ากระตือรือร้น active อะไรของคุณทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะเหมือนเข้ามาแล้วอาจจะยังไม่ได้เขาเรียกอะไรอะยังไม่ได้สามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็วเข้ามาเนี่ยเข้ามาจีบเข้ามารุกได้แต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆก็อาจจะพัฒนาช้าเนาะเพราะฉะนั้นก็เร่งรีบในความสัมพันธ์ไม่ได้แต่ถ้าอยากเจอเพื่อนฝูงแนะนำได้เจอจากหน้าที่การงานได้เดินทางได้ประมาณนี้เนาะหรือว่าจะเป็นที่บ้านแนะนำให้รู้จักก็ได้เช่นกันมีเสน่ห์โดดเด่นค่ะแต่ว่าเสน่ห์ที่เห็นเนี่ยโอเคใครที่โฟกัสเรื่องความรักมันก็มีบ้างเนาะแต่ว่าเด่นๆเลยเนี่ยคือเรื่องการงานกับการเงินมากกว่าเพราะฉะนั้นพักความรักไว้ก่อนก็ได้เนาะแล้วไปเอาการเงินการงานก่อนในช่วง15วันนี้นะคะ Romance Angel ค่ะ1ใบให้คนโสดธาตุดินมา Finance and Career เห็นปะสนใจในเรื่องการงานการเงินก่อนดีกว่าอะไรอย่างงี้เนอะเพราะว่าความรักเหมือนแบบพักก่อนในเมื่อความรักมันยังไม่ดียังไม่เจอคนที่ใช่ยังไม่พอดีกันอะไรอย่างเงี้ยเอาเวลาไปสนใจเรื่องงานเรื่องเงินเห็นปะไพ่เขาไม่หลอกเราเนาะเขาก็ขึ้นมาเหมือนกับที่เราบอกเพราะฉะนั้น15วันนี้ถ้าคุณโสดค่ะไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดคุณโสดแบบมีคนคุยอะไรเงี้ยก็คิดว่าเป็นช่วงจังหวะในการทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งรีบในความสัมพันธ์เนาะมันยังต้องมันเป็นช่วงเวลาของการต้องเรียนรู้กันไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเจอกันหรือเรียนรู้ความสัมพันธ์กันเท่าไหร่เพราะว่าการงานการเงินค่อนข้างจะยุ่งก็เป็นไปได้นะแต่ว่าโดยรวมดีนะอย่างน้อยก็คิดว่างานเงินคุณปังแน่นอนต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะนะมาดูกันว่า15วันนี้เนี่ยจะพัฒนาจะอะไรยังไงไหมคนธาตุดินพฤษภกันย์มกรค่ะที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ10เหรียญ The Moon 7 ดาบ ว้าว คิงถือถ้วย 4 ถ้วย 3 เหรียญโหชัดมากเลยอะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อันแรกเลยที่มันเห็นชัดเลย คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีครอบครัว มีแฟน มี แต่งงานแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้ ความสัมพันธ์มันมีความคลุมเครือไม่ชัดเจนได้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ มันมากกว่า1คนละกันเนาะ มันไม่ใช่ความรักที่มีแค่เรา2คน มันมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะต้องมีการถกเถียงพูดคุย หาทางออกกันเยอะ โดยเฉพาะใครที่ไปเจอรักสามเศร้า อาจจะเป็นตัวเขาที่มีครอบครัวมีแฟนแล้ว หรือตัวคุณก็ได้นะ แล้วมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนยังแบบไม่ชัดเจน ยังคลุมเครือ ยังคิดไม่ออกว่าจะเอายังไง สถานการณ์มันจะยังตึงๆแบบนี้ ในกรณีที่เป็นรักสามเศร้า แต่ถ้ามันไม่ใช่รักสามเศร้าเนาะ หมายถึงว่าคุณก็โสด เขาก็โสด ยังอยู่ในช่วงคุยกัน มันก็มีปัญหาอุปสรรคค่ะ อาจจะต้องตกลงพูดคุยหาทางออกร่วมกันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีปัจจัยอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นเรื่องการเงิน เรื่องเกี่ยวกับครอบครัว หมายถึงว่าพ่อแม่พี่น้องเขา ญาติเขา เพื่อนฝูงสังคมการงานการเงินได้หมดเลย มันมีความไม่พอดีเนาะ ทำให้คุณรู้สึกแบบเมื่อไหร่มันจะพัฒนาได้สักที คุยกันมาก็คุยเรียนรู้ทำความรู้จัก แต่มันก็ยังไม่พัฒนา ยังไม่เปิดเผยอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังงงๆอยู่เนาะ 7 ดาบขึ้นมากับ The Moon อะ เปิ้ลคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่สามารถชัดเจนได้ใน 15 วันนี้ แล้วก็มีคิงถือถ้วยกับ10เหรียญ ก็มีโอกาสสูงมากเลยที่คุณจะไปเจอกับคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้ว ถ้าเกิดเราคุยกับเขาแล้วเราไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่า ลองสืบดูก่อนเนาะ ว่าเฮ้ยมันต้องมีเหตุแหละว่าทำไมเขาถึงไม่พัฒนากับเรา อะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเช็คแล้วมีแล้วก็แปลว่าคุณรู้อยู่แล้วเนาะว่าเนี่ยมันเลยเป็นความเซ็งว่ามันพัฒนาไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ยังไม่เลิกกับอีกคนนึงใดๆอะไรอย่างงี้เนาะ แต่เขาก็ยังคุยกับคุณนะ คือคุยแต่มันเหมือนดีแต่มันก็ไม่ดี นึกออกปะ คือยังอยากให้มีความสัมพันธ์นี้ยังอยากคุย แต่พอคุยแล้วมันพัฒนาไม่ได้คุณก็เซ็ง เพราะมันไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง แบบนี้ก็เป็นไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักเรา 2-3 คนอ่ะ เปิ้ลก็คิดว่าถ้าคุณเข้มแข็งมากพอก็อยากให้คุณเดินออกมาเนาะ เพราะว่าจากจังหวะที่เปิ้ลมองเนี่ยไม่ได้คิดว่าเขาจะเลิกลากับคนที่เป็นคู่ของเขา แต่เขาก็อยากมีเราอยู่ในความสัมพันธ์ด้วย อาจจะเป็นเพราะผลประโยชน์ อาจจะเป็นเพราะอะไรก็ได้ที่ทำให้เขาอยากมีเราอยู่ในชีวิตนะคะ ในทางตรงกันข้ามถ้าคุณมีแล้ว คุณก็คบกับคนนี้มันก็คงพัฒนาไม่ได้ เพราะว่าคุณเองก็รู้อยู่ว่าคุณคงไม่เลิกกับคู่ของคุณ ก็ได้เช่นกันนะ แต่ถ้าไม่ใช่ปัญหาเรื่องนี้เลย คุณเช็คแล้วเขาโสดนู่นนี่นั่น ก็เป็นไปได้ค่ะว่าต้องดูด้วยนะว่าถึงเขาจะโสดแล้ว ถ้าเกิดเขาเป็นม่ายเนาะ มีลูก มีพันธะ ยังแก้ปัญหากันไม่จบ หรือว่ามันยังมีอะไรที่ต้องข้องเกี่ยวกันอยู่อ่ะ มันก็อาจจะมีความเบื่อหน่ายเซ็งก็ได้ เพราะมันมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของการพูดคุยเจรจา บางคนบอกว่าเลิกแล้วนะ แต่ว่ายังเคลียร์มรดกกันไม่เสร็จ ยังไม่ได้หย่า ยังไม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความเหมือนแบบ ไม่ก้ำกึ่งเนาะมันยังมีความไม่ชัดเจนจะเปิดเผยก็เปิดเผยไม่ได้บอกว่ารักเราแต่ว่าจริงๆก็คือยังไม่เลิกกับอีกคนนึงอะไรแบบเนี้ยอะไรที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันสองแง่สองงามก็คิดว่าไม่อยากให้คุณ ลงแรงกับมันเยอะเพราะว่าคุณจะเซ็งและคุณจะเบื่อเนาะพลังงานคุณก็เลยขึ้นมาเป็นผู้หญิงดุค่ะมันมีความแบบหรือจะตัดดีเนาะแต่ก็ตัดใจไม่ได้มันมีความเหมือนแบบอยากกุมอำนาจอยากแบบ ควบคุมก็เลยควบคุมความสัมพันธ์ให้เป็นแบบที่เราต้องการอ่ะมันก็เลยจะเซ็งเพราะฉะนั้นจากไพ่ที่เปิ้ลบอกเนี่ยจากเท่าที่เห็นเนี่ยถ้าคุณอยากจะมีความสุขในช่วง15วันนี้เนาะก็คือต้องปล่อยไหลๆค่ะค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกับเขาไปเรื่อยๆก่อนนะว่าเอ้ยเขาจะแก้ปัญหาตามที่เขาบอกไหมในกรณีเป็นรักสามเศร้าหรือถ้าเป็นคนโสดก็ค่อยๆรู้จักกันคุณอาจจะยังไม่รู้จักเขาดีพอแล้วก็ลดความเครียดความดุของตัวเองลงอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นได้นะคะ Romance Angel ค่ะ1ใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดิน Passion ความสัมพันธ์นี้มันเต็มไปด้วย passion ค่ะมันอาจจะมีความลุ่มหลงกันซะมากกว่าความรักเนาะถ้าเกิดคุณยิ่งไปเจอกับคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วมันก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความแบบ ลุ่มหลงเจอกันแล้วมันมี passion อยู่ด้วยกันแล้วมัน เขาเรียกอะไรตื่นเต้นมีความสุขอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องดูด้วยค่ะว่าจริงๆแล้วมันเป็นความรักหรือเปล่าหรือเราคบกันด้วยผลประโยชน์บางอย่างอาจจะเป็นแค่ friend with benefit ก็ได้หรือว่ามาอยู่ร่วมกันเพราะเราคาดหวังให้ใครช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยช่วยเหลือทางด้านการเงินหรือว่า connection หรือใดๆอะไรเงี้ยก็ต้องลองดูเนาะแต่ความสัมพันธ์เนี้ย มันก็มองว่ามันเป็นเรื่องของ passion ซะเยอะ นะถามว่ามันสามารถไปต่อได้ไหมถ้าไม่ได้มีใครในความสัมพันธ์นี้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อค่ะแต่แค่ว่ามันอาจจะยังไม่ทันใจไม่รวดเร็วแบบที่คุณต้องการเท่านั้นเองความรักโดยปกติมันก็จะเริ่มต้นจาก passion อยู่แล้วเนาะแล้วค่อยๆเรียนรู้ก่อเกิดเป็นความรักต่อไป ถ้ามีเวลามากพอเพิ่งก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้นะแต่ต้องไม่ใช่รักสามเศร้านะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะโอเคต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนบ้างค่ะคนมีคู่ช่องของเปิ้ลคือมีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วก็ได้นะเวลาคนถามคุณมีแฟนหรือยังคือตอบได้เต็มปากเต็มคำว่ามีแล้วแฟนคุณคือใครอะไรแบบนี้นะมาดูกันค่ะ15วันนี้ความรักของคนมีคู่ธาตุดินค่ะเป็นยังไงเอ่ย มา The Tower ว้าว8ถ้วย10ถ้วย6ดาบ Hanged Man King ถือเหรียญอ่ะโอเค จังหวะช่วงนี้ต้องบอกงี้ก่อนให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ความหุนหันพลันแล่นนะแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งได้มันอาจจะมีเหตุการณ์ให้คุณทะเลาะเบาะแว้งกันได้เนี่ยผู้หญิงดุเนี่ยมันอาจจะมีการปะทะอีโก้ กันได้กับคู่ของคุณถ้าเกิดไม่ได้ทะเลาะกันเนี่ยคือดีมากอาจจะเป็นเรื่องของการที่มีเหตุการณ์กระทันหันเข้ามาทำให้คุณต้องมีการแบบเหมือนไม่ได้ plan ไว้เนาะอย่างเช่น ต้องย้ายบ้านต้องแบบอยู่ๆต้องเดินทางไปทำงานกระทันหันต้องกลับบ้านต้องอะไรก็ได้มันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับที่บ้านเกิดขึ้นเนาะมันมี10ถ้วยอาจจะเป็นแบบมีใครไม่สบายมีเหตุอะไรที่มันทำให้มันแบบเราไม่ได้คาดคิดไว้ก่อนอะไรแบบนี้เนาะก็ตั้งสติดีๆค่ะจังหวะ15วันนี้เปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณยังโอเคอยู่หมายถึงว่ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะอะไรนะถ้าใครมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันไป ให้เวลาผ่านไปพอ calm down เนาะใจเย็นๆลงเนี่ยคุณก็จะกลับมาพูดคุยคืนดีกันได้นะแต่จังหวะช่วงเนี้ยถ้าทะเลาะกันไปแล้วถามว่าจะง้อกันเลยไหมก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในช่วงเวลานี้เนาะคือเกิดอะไรขึ้นมันจะมีความนิ่งๆก่อน15วันนี้อาจจะยังไม่ได้อะไรถ้าเกิดทะเลาะกันไปไม่ค่อยได้คุยกันก็เรื่อยๆก็ยังดูไม่ค่อยคุยกันอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้ง้องอนอะไรกันเท่าไหร่ถ้ายังไม่ทะเลาะกันหรือมีอะไรเกิดขึ้นก็แนะนำว่าให้มีสติมากๆค่ะพยายามใจเย็นนะแล้วก็มีสติรับกับทุกสถานการณ์เพราะว่ามันอาจจะมีความใจร้อนหุนหันพลันแล่นของคุณหรือคู่หรือว่ามันมีเหตุการณ์กระทันหันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ก็ได้คืออยู่ๆก็ทะเลาะกันอยู่ๆก็ไฟฟิวขาดอะไรเงี้ยหรือว่ามันอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับที่บ้านพ่อแม่พี่น้องญาติอะไรก็ได้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าต้องเดินทางไปทำงานอะไรเงี้ยที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็มีปัญหาที่ต้องอดทนกันก็เป็นไปได้แต่ถ้าคุณผ่านวิกฤตอันนี้ไปได้เปิ้ลก็คิดว่าความสัมพันธ์ของคุณก็จะรักกันและเข้าใจกันมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเตือนไว้ว่าเฮ้ยมันคงมีอุปสรรคปัญหาบ้างแหละแต่เราก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะมันยังไปได้เรื่อยๆค่ะมันยังมีความเป็นครอบครัวกันอยู่แต่มันต้องใช้ความอดทนความสัมพันธ์เนี้ยมันมั่นคงนะแต่มันต้องอดทนนะคะบางทีเราอาจจะต้องไปทำงานหาเงินด้วยเหตุผลด้วยแบบการงานใดๆก็ตามอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเนาะอย่าดุอย่าตึงหรือว่าอย่าแบบใช้อารมณ์อะต้องใช้เหตุผลมากๆในความสัมพันธ์และทุกอย่างจะโอเคนะอันนี้คือพลังงานของคนมีคู่นะคะ อ่ะต่อมา Romance Angel 1ใบให้คนมีคู่ค่ะ ธาตุดินนะมา Express your love เนี่ยมันอาจจะมีการพูดคุยกันที่แบบไม่ค่อยโอเคพูดเสียงแข็งประชดประชันอะไรแบบเนี้ยไพ่ก็เลยออกมาแนะนำค่ะว่าเราต้องพูดจาภาษารักกันเนอะแบบ express your love นะบอกรักกันบ้างบางคนบอกโอ๊ยไม่ได้หรอกจักจี้คบกันมาตั้งนานแต่งงานกันมา20ปีแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้นะมันก็ต้องมีบรรยากาศบ้างอาจจะไม่ได้แบบมันก็เป็นสไตล์ของเราเนอะเราคงไม่ไปบอกรักว่าฉันรักเธออะไรเงี้ยมันคงเลี่ยนสำหรับบางคนแล้วก็อาจจะใช้วิธีการภาษารักมันมีหลายแบบถูกไหมแล้วก็อาจจะใช้ภาษารักในการที่แบบดูแลพัดวีห่วงใยซื้อของมาฝากอะไรแบบนี้หรือดูแล take care อย่างอื่นอะไรเงี้ยก็ได้ภาษารักแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นก็แสดงออกซึ่งความรักให้กันและกันค่ะมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ตึงแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างที่บอกเพราะว่าดูแล้วเนี่ยถ้าทะเลาะกันไปโอกาสที่จะง้อกันมันอาจจะยังไม่มีในช่วงนี้ก็ต้องแบบ คือให้บรรยากาศมันดีก่อนอะมันต้องสร้างบรรยากาศให้ทุกอย่างมันกลับมาโอเคก่อนแล้วมันถึงจะสามารถกลับมาพูดคุยกันได้ดีเหมือนเดิมเนาะจำเป็นจะต้องลดความตึงเครียดในความสัมพันธ์ลงแล้วก็สร้างสีสันให้กับความสัมพันธ์แบบเติมเต็มความรักบอกรักอะไรอย่างเงี้ยกันบ้างมันก็จะทำให้ความรักกลับมาแช่มชื่นได้นะคะโอเคอันนี้คือดวงทั้งหมดของคนธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มกรในช่วงวันที่ 1-15 กันยายนนะคะตรงไม่ตรงอะไรยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยเล่าสู่กันฟังได้เนอะพบกันใหม่ครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนค่ะใครอยากสนับสนุนช่องเปิ้ลกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้ได้นะคะกดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ดูคลิปก่อนใครได้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ